สวัสดีครับ ผมมานผิดกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ กำลังจะถึงเมืองงอยนะครับ ข้างหน้านี่เป็นหุบเขาหินปูนนะครับ พ้นจากตรงนั้นเนี่ยก็คือเมืองงอยนะครับ อันนี้เป็นเมืองงอยเก่านะครับ เมืองงอยใหม่จะอยู่ประมาณหนองเขียวนะครับจะเป็นเส้นทางถนน เมืองนี้จะอยู่ล้อมรอบด้วยภูเขาหินปูนสวยมากครับ ผมว่าสวยที่สุดในลาวนะครับ สวยกว่าวังเวียงอีก แล้วก็มายากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเส้นทางลำบาก ต้องล่องมาแม่น้ำอูนะครับ ข้างหน้าครับก็จะถึงแล้วครับ เมืองงอยนะครับจุดหมายปลายทางของวันนี้ จากเมืองขวาครับ บรรยากาศล่องแม่น้ำแบบนี้หายากแล้วครับ หายากเรื่อยๆแม้กระทั่งเมืองลาวหลายที่ก็กำลังจะหมดไป เพราะว่าถนนหนทางมันเข้ามาได้ ดีกว่าเมื่อก่อนครับ เมื่อก่อนต้องทางน้ำอย่างเดียว ก็ทำให้การเดินทางทางน้ำหลายที่เนี่ยสูญหายไป น่าเสียดายมากครับ เสียงเอียดอาร์นี่เป็นเสียงเรือโยกตามคลื่นที่กระแทกนะครับมีลมตีมา มีน้ำซัดเข้ามาด้วยครับ ละอองน้ำมา ชนกล้องแล้วครับ แรงขึ้นเรื่อยๆครับผม ไปกันต่อครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ